สวัสดียามเย็นๆค่ะเพื่อนๆ นี่เราก็จะมาเติมน้ำมันตะเกียง น้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ นี่ต้องใช้น้ำมันมะกอกไปก่อน <laughs> ใช้ให้หมดเก่าละ เก่าเก็บ แต่ที่จริงน้ำมันมะกอกเขาไม่ ไม่เป็นไร ใช้ได้ เขาเก็บเป็นร้อยร้อยปี <laughs> ถ้าเราอ่านเรื่องสมัยอียิปต์ <laughs> สมัยโน้นนะ นี่ค่ะ ใส่ เปลือกมะกรูด เปลือกส้ม แล้วก็นี่ค่ะ ของไม่เขียม หายาก <laughs> ถั่วแปบค่ะ ถั่วแปบไส้หมูค่ะ น้องชายเอามาให้จากลำพูน แล้วเราก็จะเก็บไว้ แห้ง แห้งๆนี่ก็จะปลูกต่อแล้วค่ะ ให้แห้งอีกสักสองสาม สองสามลม แล้วก็เอาลง พวกนี้ก็เอาปลูกนอนค่ะ เมษาพฤษภาอะไรนั่นค่ะ พฤษภา ให้เขาแห้งก่อน อืม ดีใจจังเลยได้ ได้ถั่วแปบ ของที่บ้านมีแต่ ที่บ้านเราตอนนี้มีก็มีแต่ฝัก ฝักแบนๆนะคะ อันนี้ไปถึงปลายก็ยังไม่มีนะคะเนี่ย มาได้ลำพูนนี่เอง <laughs> คนเราอยากได้อะไรก็ต้องพูดต้องถามใช่ไหมคะ ถ้าไม่พูดไม่ถามก็ไม่ได้ <laughs> สวัสดียามแลงค่ะ พักผ่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้อง ปลูกหลายต้น <laughs> สวัสดีค่ะ